สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้สิมาบอกข่าวดีกับท่านผู้ชมผู้ที่ติดตามช่อง มือใหม่เห่อรถไถ ช่อง น้อยๆนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติ หรือท่านผู้ชมทุกท่าน ในการติดตามกด เบิ่งกด Subscribe กดกระดิ่ง นะฮะ ทั่วโลกนะครับบ่ว่าสิเป็นคนไทยมาอันดับหนึ่ง เนาะ พี่น้องทางลาวแน่ พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านนะฮะแถบเอเชียเฮาแน่ ติดตาม สาเหตุที่ได้เฮ็ดช่องรถไถก็เพราะว่า เอ่อสมัยแต่เป็นหนุ่มเฮาก็ไถแต่ไถควายครับ พอรถไถเขาออกมาสิเฮาก็ลงไปทำงานกรุงเทพ เฮาก็เลย บ่ได้ใช้ควายเหล็กบ่ได้ใช้รถไถ ทีนี้มีเพื่อนบ้านเพิ่นเจ้าขายเพราะว่าบ่มีคนใช้ เพิ่นเจ้าขาย อี ที แปดสิบ โครง สหยนต์นะครับ ก็เลยไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นมัก มัก มักคุณค่าที่ เฮาได้เอาไปสูบน้ำเนาะ ก็ได้ไถเล่นแน่จังซี่นะครับ ก็หมายความว่าคือเติมเต็มนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เพิ่งได้ทำจริงจังมากก็ได้ เข้าขวบสองปี แต่การอยู่ร่วมกับ เอ่อ YouTube นี่ก็เก้าปีครับเป็นปีที่สิบพอดีปีนี้ นะฮะ แต่ว่าสามเดือนก็ลงคลิปเทื่อนึง หกเดือนลงคลิปเทื่อนึงสิล่ะครับแล้วแต่อยากถ่ายนั่นถ่ายนี่ พอเห็น เอ่อจับประเด็นแล้วก็เบิ่งช่องครูบาอาจารย์ใน YouTube หลายๆช่องเพิ่นก็บอกว่าถ้าจะทำอะไรก็ทำแต่ อย่างนั้นเลย วันนี้ไปเล่นกีฬาวันนี้ไป เที่ยววันนี้ไป สวน หยิบหลายๆอย่างมารวมกันไม่รู้ไอ้ เอ ไอ เขาก็จับทางไม่ถูก ผมก็เลยมาคิดขึ้นได้ว่าเฮามักหยังเฮาก็เฮ็ดอันนั้น ถึงแม้ว่าช่องเฮาสิบ่เติบโต สิบ่เป็นที่นิยมปานใดนะครับแต่ก็ แต่ก็มัก มักรถไถเดินตาม นะจนตอนนี้ ก็ได้ซื้อรถไถหน่อยมามาลากเทรลเลอร์นะแล้วก็ได้มีรถล้อตู้เพราะว่าหน้าเขามันลมนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมก็ติดตาม จน มาถึงต้นเดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ก็ได้รับข่าวดี ทาง Google AdSense นะฮะทาง บริษัทแม่ของ YouTube เพิ่นก็ให้ สร้างรายได้นะครับเปิดสร้างรายได้ นะครับแล้วก็ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมมา หลังจากนั้นผมก็รอพิน รอจดหมายรอพินจากทาง Google AdSense นะฮะ รอมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวา นะครับจนมาถึงกลางเดือน มกราคมนะครับ ก็มันปาเข้าไปเท่าไหร่แล้ว อืม เจ็ดสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมครับเจ็ดสัปดาห์ จดหมาย ที่สิมาฮอดนะครับ แต่แล้วก็ได้รับแล้วครับมาแล้วครับขอบคุณทาง เอ่อ YouTube ขอบคุณ YouTube ขอบคุณ Google AdSense นะฮะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่าน ที่ ติดตามรับชมช่องมือใหม่เฮอรถไถ นะครับซึ่งเป็นช่องผู้เฒ่านะครับ ไป <laughs> ไปหน้าไปขี่รถถอกรถไถไป เล่นๆไปนะครับเขามักกันแล้วเฮ็ดไปนะครับท่านผู้ชมครับนี่ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร เนาะเกี่ยวกับรถไถ เกี่ยวกับวิถีชีวิตนะท่านนะฮะที่ ที่เวลาเขาเสิร์ชหาน่ะช่องมือใหม่เฮอรถไถเนี่ย เอ ไอ เขาจะบอกว่าเป็นช่องที่เกี่ยวกับรถไถแล้วก็ วิถีชีวิตแล้วก็การทำเกษตรนะท่าน เอ ไอ มันสรุป ฉะนั้นมื้อนี้ก็จึงขอบคุณท่านผู้ชมทั้งบ้านนะครับ ที่ติดตาม กด Subscribe ให้ผมได้ ผ่าน เกณฑ์เนาะการเปิดสร้างรายได้แล้วก็รอ จดหมายรอพินนะครับ รอจดหมายรอพินจากทาง Google AdSense นะฮะ ตั้งเกือบสองเดือนครับท่านผู้ชมครับเกือบสองเดือนครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว เฮาก็สิได้กรอกรับเงิน กรอกรับเงิน นะครับก็ สิ่งที่ มีพระคุณที่สุดก็คือท่านผู้ชม ทุกท่านเลยครับ เริ่มต้นก็คือพี่น้องคนไทยเฮา อันดับต้นๆแล้วก็พี่น้องเพื่อนบ้านนะฮะ สิเป็นสปป.ลาวแน่สิเป็นพี่น้องทั้ง หลายหม่องหลายบอนนะครับเพื่อนบ้านเฮานี่แหละมันต่อไปแถบเอเชียเฮาเนาะแล้วก็ทั้งบราซิลสหรัฐอเมริกา นะครับ ก็ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านผู้ชมเคารพนับถืออยู่ นะครับดลบันดาลให้ท่านผู้ชมของผมทุกท่าน ที่รับชมคลิปมือใหม่เฮรถไถ ให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยเงินทอง เงินไหลกองทองไหลมานะครับที่ป่วยก็ขอให้หายที่บ่สบายก็ขอให้เซาปลดหนี้ปลดสินมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ